โอ้ยทุกจังหวัดแม่งแตกต่างหมด แม่งมีเอกลักษณ์มี อัตลักษณ์ ที่แบบไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเลยเว้ย นครพนมอย่างหนึ่งเลยอย่างหนึ่งอุบลอย่างหนึ่ง บุรีรัมย์อย่างหนึ่งคือ การที่เราคิดว่า คนอีสาน แม่งก็ต้องทำนา ต้องขับแท็กซี่อะไรเงี้ยแม่งไม่จริงละ คือกูไม่รู้ว่ายุคไหนมันเคยจริงหรือเปล่าด้วยซ้ำแต่ว่า มันกลายเป็น stereotype ที่แบบคนมักจะคิดแล้วพอนึกถึงภาคอีสานปุ๊บ ก็จะนึกไม่ออกว่าจะมาเที่ยวที่ไหนเพราะว่าก็จะนึกถึง แต่แบบความร้อนแล้ง ดินแยกแตกระแหงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่ง เปล่าเลย แม่งไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยเว้ย กูไม่เห็นตรงไหนแล้งเลย เพราะว่า
แวะตลาดกันก่อนวันนี้อาจจะแบบหลายที่
ด่านซ้าย อากาศดีนะเนี่ย แต่เหมือนที่นี่มันจะแบบฝั่งนี้มันจะแบบ ไม่ค่อยไม่ดังเท่าฝั่ง ไอ้นี้ป่ะเชียงคานป่ะ
เชียงคานก็ใส่แมสไงใช่ไหมแล้วก็ด่าน
คนก็จะไปเที่ยวทางนั้นมากกว่า
อ่าใช่ พี่เบียร์อนุภาพเขาก็พยายามจะดันว่าเฮ้ยด่านซ้ายมันก็มีของดีนะ ถึงตลาดแล้วรถจอด
แล้วเมาคีอยู่ไหนเมาคี
อยู่บ้านมึง
ว่าแล้วมุกเนี้ยกูกะเล่นมาให้ฝืดนั่นแหละ เมาคีกับเชียร์คาน เมาคีกับเชียร์คาน
อ๋อโทษทีกูไม่เก็ตว่ะ
อย่าเล่นมุกแบบวรรณคดีเลยมุกแบบว่าหนังสืออะไรอย่างงี้ดิ
กูไม่อ่านหนังสือ
พอเป็นมุกตัวละครในเรื่องวรรณกรรมอะไรเงี้ยกูเข้าใจว่า
โอ้ยเมาคีลูกหมาป่าไงเล่า
อ๋อไม่รู้ไงเงียบกริบเลยคิดว่านี่กูตื่นเต้นแทนพี่เบียร์มากเลยว่ะ
ทำไม
<laughs> กูลุ้นเนี่ยให้แกไปหาสาว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าแกจะจีบสาวไม่รู้กูลุ้นแกแทนแกอยู่
ก็เดี๋ยวลองไปดูแอบเอากล้องไปถ่ายได้ไหม
เริ่มแต่เช้านะโปรแกรมพี่
ธรรมดาครับพี่คนมาเที่ยวเขาใครเขาตื่นสายกัน
โทษนะ ไอ้เฮียเนี่ย
<laughs> คนละแห่
มาเอาอย่างเงี้ยแบบเอาแบบรายการท่องเที่ยวหน่อยตลาดนี้ชื่ออะไรตั้งอยู่ตรงไหนครับแล้วมีอะไรขายเป็นพิเศษบ้างครับ
นะนิดนึง
ที่นี่มันเป็นตลาดประจำอำเภอครับตลาดเช้าเนาะมันจะมีแค่ตอนเช้านะที่ตั้งแบบเนี้ยคือถ้าสายมาไม่มีละ
ก็ พี่ถ้าเกิดเขาเรียกตลาดเช้าแล้วเขาจะไปขายตอนเย็นทำไม
ก็นั่นดิผมก็ว่า
เราก็ต้องเตรียมของก่อนเพราะวันนี้เราไปหลายจุดเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าประเด็นเมื่อกี้เราคุยกันในรถอ่ะ คือพี่ มาซื้อของหรือจะมาจีบสาว มองหน้าผม
เลิกรักเลิกรักแล้ว
มองหน้าผมนิดนึงมาอะไรนะ
มาซื้อของครับพี่
แล้วน้องเขาชื่ออะไรนะน้องเขาชื่ออะไร
เอางี้ดีกว่า
ใจเย็นๆนะพี่
เขามีสามีเรื่องหรือพูดบ้างเขามีผัวยัง
ยังเลย
ยังเหรอ
แต่ไม่ใช่ร้านข้าวที่เราจะไปซื้อนะ
ขาด เอาละ
อ๋อพี่เก็บไว้ไม่ยอมเปิดเผยใช่ไหม
เขามาตั้งตั้งแต่แบบ ตีสามอะไรอย่างเงี้ย
เที่ ยงคืนพี่
จริงเหรอ
ตลาดตั้งอ่ะตั้งแต่เที่ยงคืนเนาะ
แต่รถพุ่มพวงอะไรอย่างเงี้ย
รถพุ่มพวงอะไรเงี้ยเขาก็เลยตลาดเราเลยต้องตั้งแต่เช้า
เรามาตอนนี้6 โมงกว่าถือว่าวายประมาณนึงว่า
ประมาณนึงพี่ประมาณนึง
หมดแผงเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย่
นี
ป๋าจัด
สังขยาห่อละ5อันนี้หน้าปลาห่อละ10
ผมขออันนึง ขอบคุณครับ
สายช็อปตัวจริง
จะบอกให้แบบว่าเราอาจจะอายุมากขึ้นแบบว่าแต่ว่าขนมครกที่อร่อยอร่อยแบบ แท้ๆมันหายากนะ
ไม่มีฮะ
จะเรียกว่าขนมครกแท้ๆก็แปลกเพราะ กูมาสายแบบเพียวๆไงแต่ว่ามันก็วิวัฒนาการของ
จริงๆดั้งเดิมมันก็จะมีแค่ต้นหอมแล้วก็แบบหลังๆเริ่มมีข้าวโพดมีเผือก
หลายๆที่บางภาคอย่างเงี้ย คือเขาทำมาแล้วก็ค่อยจิ้มกับน้ำตาลแต่ละภาคไม่เหมือนกัน
ใช่เหรอ
ที่นี
ที่นี่ก็
่หวานมาแล้ว
หวานมาแล้วพี่ไม่ต้องจิ้มน้ำตาล
รู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
สนามกอล์ฟอยู่ไหนเนี่ยพาไปตี
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห <laughs> เดี๋ยวเย็นเนี้ยรู้เรื่องแน่
ถ่ายรูปกับพี่ต้าไหมครับ ถ่ายรูปกับพี่
ถ่ายได้ถ่ายได้ครับ ถ่ายเลยครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปกับพี่ต้านะถ่ายรูปกับพี่ต้า
แกล้งเล่น
น้องเปิดแม่ด้วยพี่
สองคนสองคนสองคนถ่ายรูป
เออเออเออ
มาซื้อของหรือจะมาจีบสาว ตามันไวมากนะเหมือนมีเลยนะกูนึกว่ามึงไวแล้ว
ไวมาก
เยี่ยมยังอย่า
กูไม่รู้ไอ้สัตว์คุยหนมครกจิ้มน้ำตาลอยู่ดีๆมันมองหน้ามึงอย่างเงี้ยฟังเรื่องหนมครกอย่างเงี้ย <laughs> ไปเลยเว้ยหลุดไปเลยอ่ะ
ไว้
ตลาดนี้มันมีเสน่ห์จริงพี่
เนี่ยพี่ต้องตื่นเช้า
ตัวเด็ดเลยเมื่อกี้ตัวท็อปเลย
เฮ้ย
ตัวท็อปของตลาดเลย
ข้าวเหนียวร้อนๆเลยเนี่ย
ใช่พี่ผมเอาลาบกับ หมูทอดกระเทียมครับ
ผมขอไอ้หมูยอใช่ไหม
หมูเค็ม
หมูเค็มหมูชิ้นนะครับ
ผมมาหมูกระเทียมครับ
หมูกระเทียมกับหมูอันนี้หมูอะไร
ข้าวห้าห่อเนาะ
ข้าวห้าห่อ
เป็น120ค่ะ
100ได้ไหมครับ
เฮ้ยพี่ใจเย็นดิ
พูดถึงด่านซ้ายเนี่ย กูว่าแม่งน่าจะเป็นหนึ่งในอำเภอที่แบบน่าจะยังหากินโกปีตอนเช้าและไข่ลวกได้อยู่อะ คือสมัยก่อนตลาดเช้ากับไข่ลวกโกปีปังโกเนี่ยแม่งเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นเรื่องปกติที่ใครๆเขาก็กินกันแล้วก็หาได้หาหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้แม่งเหมือนคนมันมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปเว้ย แล้วไข่ลวกเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยกินกันละแม่งกลายเป็นของแร
ก็โอเคอะแต่ไอ้พุทธมันน่าจะอินนะแต่กูก็โอ้สายตลาดนี่ไม่ใช่กูแล้วว่ะ
กาแฟครับผม ร้อนนะพี่ร้อนนะ
ต้าเมื่อกี้มึงทำไมมึงตาไวยังวะเขาใส่แมสใส่อะไรเงี้ยมึงเห็นได้ไงอ่ะ
เอาเลย
อันนี้ต้องเรียกว่าต้าตาเหยียบ
คราวนี้คือกูรู้สึกว่ามึงมีความสุขกับการดูหญิง มากกว่าการดูแบบว่าเขาขายแบบ local อ่ะ
จริงกูชอบดูคนคือนิสัยกูอ่ะชอบไปที่เที่ยวแหละ ชอบดูคนว่าทำอะไรกันคนแถวนั้นเขาทำอะไรกันวะเขาทำมาหากินอะไรเขาคุยกันวะ เขามีวิถีชีวิตยังไงวะเขาคุยกันวะอะไรเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ยคือกูชอบเรื่องพวกนั้นมากกว่าแค่ว่าไม่ใช่ว่าเขาขายอะไรกูไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีจังหวะ ของเขาเองในแต่ละพื้นที่อ่ะซึ่งของพวกนี้มันถ่ายรูปมามันก็เก็บมาไม่ได้นะมึงต้องจะเห็นเองมันจะรู้สึกเองว่าแบบคนมันเป็นแบบนั้นว่ะ ทางซ้ายก็ มีจังหวะของมันบางอย่างที่ก็รู้สึกได้ มีเป็นจังหวะของมันอ่ะ
ไอใบพวกเนี้ย มันก็เป็นเลขธรรมดาไง แต่เนี้ยซื้อมาเขาก็เขียนอยู่ว่าได้18 ล้าน อ้าวเฮียแล้วมึงไม่เอาเหรอ18 ล้านก็เอาดิ
แบ่งไหม
แบ่งน้ำ ไม่แบ่งหรอกไอ้เฮีย
เนี่ยจังหวะเนี้ย
I got the energy, yeah, to make our love bound to unfold. It's such a Remedy, yeah, that your heart brings to my soul.
ใช่เมื่อคืนกี่โมง
กูประมาณตี 5:30อะแหละ บอกเลยว่าที่เนี่ยหลับสบายที่สุดถ้าเทียบกับทั้งทริป
อ่า
คือ อันเนี้ยมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบมันโรงแรมมันให้ไม่ได้ว่ะมันเป็นแบบ มันเป็นบ้านอ่ะ
แม่ละไงอ่ะ
มันเป็นบ้านที่แบบ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมมาถึงก็กินกับข้าวฝีมือแม่ ทำใช่ป่ะแล้วก็ นอน นอนก็เหมือนนอนบ้านเพื่อนนอนอะไรเงี้ยแล้วมันอุ่นใจ โหเยอะนะ แล้วอันนี้คือโหระพาครับ
ไม่ใช่อีตู่ไอ้ เป็นนางรัก
อ๋อเขาเรียกอีตู่อะฮะแถวนี้
ทางนี้เรียกอีตู่
อีตู่ อืมอร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ อืม
ครับพี่ต้า นี่นะครับเครื่องบิน
งงเลยอ่ะ งงว่ะ
อันนี้อัลบั้มที่สองครับเป็นอัลบั้มที่ผมชอบที่สุดของอยู่พี่
อ่า พี่ไปหาแผ่นมันไม่จากไหนอ่ะ
ก็ จริงๆมัน ผมจะเรียกว่าเป็น music lover ได้พี่ผมชอบฟังเพลงครับ
อืมอืม
ก็
ไม่ถึงว่าแต่ว่าพี่มันก็ต้องมีที่มาที่ไปแบบไอ้ซอฟต์แวร์นี่พี่ไปหามาจากไหน
เอาผมจริงๆผมก่อนหน้าผม
สั่งมาจากเมืองนอกเนี่ย
เอาใช่พี่คือมีร้านเขาสั่งมาจากข้างนอกแล้วก็ผมก็ซื้อกับร้านนะครับเขาชื่อพี่เคเจ้าของร้านเป็นเสียงอยู่ที่ตึกแดงจตุจักร
อ๋อโอเค อืม อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคอ๋อพี่อ๋อพี่สอนรู้จักเนี่ยอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
งงเลยว่ะ2,000มีอย่างนี้ด้วยผม เพราะว่าผมก็ฟังเยอะแต่ว่าไม่ผมไม่ได้ออกผมอาจจะไม่ได้สายฟังมากแล้วพี่อนุภาพอยู่แถวนี้ก็ได้อัปเดตอยู่ป่ะ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นฟังสตรีมมิ่งแล้วก็แต่ว่าถ้าเราชอบอันไหนเราก็ยังซื้ออยู่
อ๋อแต่ซิมี่เราเข้าใจ ก็ยังแบบไปสั่งเสริมมาส่งมาใช่ไหม
ใช่ครับครับใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราอยู่ที่ไหนบนโลกก็ได้นะพี่
ใช่ใช่ใช่แต่
ซื้อของได้เหมือนเดิม
แผ่นเสียงแกก็ถ้าหายไปสองสามแผ่นก็ไม่มีใครอะกูเองนี่แหละ อันนี้ถามด้วยความแบบอยากรู้เฉยนี่คือมันเป็นร้านเป็นบ้านคนนอกมาได้มาไม่ได้อะไรยังไง
เอ อ ไอ้ครับจริงๆเนี่ยบ้านผมอะเป็นบาร์ครับแต่ว่าถ้าจะกินอะต้องโทรมาแล้วรับแค่วันละกลุ่มแล้วก็จะมีกาแฟ ที่ทำตอนนั้นพี่เรมาถ่าย
ที่มาถ่ายกาแฟ
แล้วก็จะมีทัวร์ชื่อว่าอนุภาพ Journey and Friend ครับ ก็จะอยู่ที่ด่านซ้ายเนี่ยครับ3 วัน 2 คืนพาไปทานอาหาร local กางเต็นท์อะไรเงี้ยแต่ทุกคนต้องช่วยกันนะครับคือมันต้อง and friend จริงครับต้อง and friend
ถ้าอยากเห็นอะไรที่นี่มั่ง
กูรู้เลยมันอยากเห็นอะไร
ขอบใจ ไอ้เลว
ขาขาวๆซ้อนมอเตอร์ไซค์หน้าตาลับ อะไร เดี๋ยวเข้าอีกสักแก้วสองแก้วนะ
เดี๋ยวกันเนี้ยด่าไส้
I'm not heading for the stars, driving down the boulevard at night. Playing Coldplay on repeat, watching people on the street as I go by. And it doesn't even matter to me where I go. I just feel I need to take a ride. Got my coffee cup to go, and I'm gonna hit the road tonight.
อันเนี้ยมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบมันโรงแรมมันให้ไม่ได้ว่ะ
Now my wheels in motion and my windows open with the wind blowing in my hair. I'm driving down the highway, gonna do this my way. I can feel it in the air. Here I go.
ที่แถวนั้นน้ำกระเด็นฝนตกนะ
<laughs> น้ำมันกระเด็นไม่ทันแล้วโอ้โห
ไม่ได้ฝนเหรอ
ก็เมื่อกี้ อยู่ตรงเถียงนาพื้นเรียบๆไม่นั่งจะต้องมานั่งตรงนี้แต่จริงๆนะพอเข้ามานั่งตรงนี้แล้วก็เป็นอันหนึ่งที่กูสังเกตได้คือแบบ
เดี๋ยวอันนี้ข้าวผม
รหัสวิทย์น้ำเนี่ย เหมือนจะเป็นพลังงานน้ำแต่พอเข้ามาใกล้ๆได้ยินเสียงมอเตอร์ เสียงมอเตอร์ป่ะ
ไม่ใช่พี่ พลังงานน้ำ
แล้วมันเสียงมันเหมือนเครื่องตัดหญ้าเลยเนาะ
เนี่ยทางบ้านน่าจะได้ยินอยู่ไหมเสียงเมื่อ
จริงๆมันมีแกนไม้ใช่ไหม พอมันหมุนอ่ะมันเกิดการเสียดสีมันก็เลยทำให้มีเสียง
เมื่อกี้คุยกับคุณป้าคนหนึ่งที่ทำนาอยู่ข้างๆอ่ะเขาก็บอกว่ามันช่วยได้เพราะว่าเชื้อเพลิงมันแพงอ่ะ
แม้แต่อย่างหนึ่งที่ชอบก็คือแบบ คือมันเป็นวัสดุที่หาได้ในพื้นที่อ่ะ
แล้วพัดเนี้ย เขาจะทำใหม่ทุกปี คือปีนึงเขาจะทำใหม่ครั้งนึงพี่
เพราะมันจะต้องพังเลยมัน
ใช่ใช่
จะเสีย
เพราะว่าไม้ไผ่อะพี่ก็ถูกน้ำก็เปาะมันก็หักอะไรอย่างเงี้ยเขาสร้างเนี่ยเขาไม่ใช้ตะปูสักตัวเลยนะสมัยแต่ก่อนอาจจะใช้เชือกฟ้านหรือว่าอาจจะใช้ตอก เหมือนที่พี่ถามเมื่อเช้าว่าพี่มันอะไรอ่ะ
นี่ขายอะไรนี่คืออะไร
ไม่ตอกไงพี่
ไม่ต่อเขาทำอะไร
เอามัดของเอาอะไรอย่างเงี้ย
ของพี่ก็ขายเหรอ เออเห็นมันขายเป็นแบบแผ่นยาวๆเป็นแบบเป็นเส้นยาวๆว่าอะไรวะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ด่าไปที่
โอ้ยเด็กเมืองเอ้ย
คำถามโง่ๆนะ รหัสในวิทย์นะเขาวิทย์ไปไหนอ่ะ
กูก็ไม่รู้โง่จริงๆว่ะคำถาม
มันวันนี้มันด่าเราสี่ดอกสี่ดอก
อ๋อคุณไม่ได้สิ
มึงนอนน้อยหรือโดนยุงกัดเมื่อคืนหรือมึงคิดถึงลูกหรืออะไร
ไอ้เหี้ย เพราะเขาก็มีเข้านาไงกูตอบให้ก็ได้
วันนี้
ไม่คือคำถามคือมันเข้าไปในยังไงใช่ป่ะ
พี่เห็นท่อปะ
อืม
เนี่ยไอ้สีฟ้าเนี่ย
อ๋อ
มันจะส่งน้ำเข้าไปในนาซึ่งอยู่ตรงข้ามเรานี่เอง
อย่างหลายๆคนก็แค่พัดวิทน้ำก็แค่รหัสอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันหายไปเรื่อยๆนะก็คือแบบว่า
อืม
ก็มันเหมือนเราจดบันทึกไว้ก่อนนะคือแบบว่ามันยังมีอยู่แล้วไม่ได้แบบว่าสร้างแบบโอเคแบบสร้างใหม่ทุกปีอ่ะแต่ว่า
ใช่
หลายๆที่อาจจะสร้างมาแล้วแบบเฮ้ยสมัยก่อนอย่างนี้นะแต่นี่เราเห็นเขา
ด้วยคนมันเปลี่ยน generation
ไม่อ๋อที่ความหมายคือแบบเห็นมันได้ใช้งานจริงอะไรเงี้ย
ใช้อ่ะ
น้อง
จริงมันก็แบบมันก็ดูมีคุณค่ามากกว่ามันได้ใช้งานจริงๆอยู่
ใช่ ถ้าย้อนกลับไปใช้100 กว่าปีนะคือมันใช้พลังงานธรรมชาติคือก็เรียกระบบไฮโดรแหละ
ไฮโดร
ใช่ไหมถ้าเป็นใช้ระบบไอ้ wind turbine นู่นนี่นั่น
อืม
มันก็ใช้มาตั้งแต่นมนานอ่ะ
ใช่
จนแบบว่าน้ำมันเข้ามาแล้วก็แบบไอ้พวกนี้ก็ถูกทิ้งไปด้วยอันนี้มันแบบเร็วกว่าทันสมัยกว่ามัน productive กว่าหรืออะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายตอนนี้เหมือนมันวนกลับมาอีกทีนะ
อืม เร็วมากอะไร อืม
ใช่ก็ไม่แน่ไม่แน่
นึกออกป่ะ ใช้พลังงานลมใช้พลังงานน้ำโอเคแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นไม้ไผ่ละอาจจะเป็นอย่างอื่น
ซึ่งก็ถูกแล้วนะมันก็เป็นทางเลือกไง
ผมจะกลับมา
คือผ่านไปมนุษย์มันก็ต้องฉลาดขึ้นเนี่ย
ไปกลับมา
ไม่รู้ไปเจอสมมุติปัจจัยอย่างเช่นแบบเอ้ยน้ำมันแพงเราก็มีทางเลือกก็กลับมาใช้แบบนี้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ผิด
เฮ้ยแต่ อากาศอย่างเงี้ยนะกำลังดีอะแล้วก็กูนั่งได้ทั้งวันจริงๆนะเพราะอย่างเงี้ย บ้านผมอะเรียกเถียงนาไม่รู้ว่าที่นี่เรียกว่าอะไรเรียกกระต๊อบเฉยๆว่า
เถียง นาเหมือนกันพี่เถียงนาเหมือนกันอ๋อ
เรียกเถียงนะคนอีสานนะเนี่ย
LA
ผมก็อยากจะแบบมานั่งแบบเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ ไม่ต้องเถียงเลยเหี้ยนาสายหน้าแล้ว
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
ไม่เถียงด้วยแล้ว
ไอ้เหี้ยนะ
เมื่อเขียนหนังสือเมื่อเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรวะ
โอ้เริ่มมึงไงพี่อะ
เดี๋ยวมันมีที่ไหนไปอีกเนี่ย
ได้พี่ได้
ตามกูมา กูเป็น local กิตติมศักดิ์แล้ว
ต้องมอบด่านซ้ายที่เส้นให้แล้วล่ะงั้นนะ
ใช่ขอเป็นกุญแจยักษ์นะ
เอาได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มึงอะไรนะ
ไม่แบบพูดดังๆไงคือแบบว่าเฮ้ยนี่เลฟอะคือมากันเยอะๆใช่ป่ะ
เออ
แล้วก็แบบว่า ตอนนี้ก็เหมือนจะแบบพูดให้กูได้ยินด้วยได้ยินครับ
แต่คือไม่ยอมมาทักตรงๆอ่ะ
ไม่ยอมมาทักตรงๆใช่แล้วก็บอกว่าแบบว่านี่ไงเรแมคโดนัลไม่รู้จักเหรอ
เออ
แล้วก็เกือบทั้งหมดก็ไม่รู้จักไง
เออ
นึกออกป่ะแต่มันดังมากอ่ะ จนกูได้ยินอ่ะเขาก็กะให้กูได้ยิน
ก็กะให้ได้ยินแหละ
แล้วกูก็เลยแบบว่า ใช่ครับเลยเพราะเราก็เดินเข้าไปหาเลยเว้ย แล้วกูก็บอกว่าถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปไหมครับเขาก็งงๆกันเว้ย คือจะถ่ายไปทำไมอ่ะ
กูเจอบ่อยเหมือนกันเว้ยแบบเนี้ยนี่ไงไม่รู้จักเหรอเรียวพุทธอะไรเงี้ยแต่พอกูหันไปคือแม่งถามลูกไม่อยู่เว้ยแล้วลูกมันประมาณ3 เด็กแม่งก็ยังงงๆอ่ะ
เออ
เนี่ยถ่ายรูปสิลูกถ่ายรูปแล้วเด็กก็ไม่ยอมก็บังคับเด็กอะไรเงี้ย เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเกิดมึงเจออย่างนี้อีกมึงก็ไปถามเลยนะเว้ย ชอบพี่ป่ะชอบพี่ป่ะ เฮ้ยต้าที่นี่เหมาะกับมึงว่ะ
น่ะ
มันเป็นตำบลสีสองรัก
ทำไมวะ
โอ้โห
อ๋อ
อ๋อนี่ตำบลสีสองรักเหรอ
อ่า
ทำไมพี่รับไม่ไหวอ่ะ
โอ
โอ้โห
้ ย
เข้าเรื่องดีกว่าตอนนี้เราถึงไหนแล้วพี่
เราอยู่ที่แก่งสองคอนครับ
เป็นที่เที่ยวที่น่าสนใจที่ด่านซ้ายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อย่าเหยียบเรือสองคอนเขาบอกไว้
คือ เวลาใครมาเที่ยว
ต้องพามานี่
อนุภาพ Journey and Friend เราก็พามาที่นี่ด้วยครับ
วันนี้พี่ปิดให้ผมเลยป่ะให้พวกเราเลยป่ะเพราะมันไม่มีคนเลย
ไม่ใช่
เออจะถามนะครับเนี่ย
<laughs>
ปกติมันมีคนหรือเปล่าหรือจริงหรือว่ามันมีเยอะ
เออ ปกติมันก็เงียบๆครับเพราะว่าจริงๆมันด้วยช่วงนี้มันที่เรามามันหน้าฝนเนาะอ่า มันก็เลยแบบน้ำก็จะเป็นสีขุ่นๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ขุ่นมากครับเพราะว่าฝนมันไม่ได้ตกเยอะเท่าไหร่
แต่ปกติไอ้น้ำตกมันต้องเที่ยวหน้าฝนไม่เหรอที่กูเข้าใจอ่ะใช่ป่าวะ
อ๋อเขาห้ามเที่ยวหน้าฝนเพราะว่า
อะไรนะ มันน้ำหลากอ๋อโอเคโอเค
น้ำหลากถูกครับ แต่ว่าอันนั้นมันต้องน้ำตกใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถึงจะเที่ยวหน้าฝนนี่มันแบบได้น้ำเยอะ
ใช่ใช่พี่ใช่
นี่ปกติน้ำสีอย่างนี้เขาไม่ลงกันไม่ใช่เหรอ
จริงๆมันต้องแดงกว่านี้พี่
เหรอ
อ้าว
ใช่ครับอันนี้ถือว่ายังไม่ขุ่นมากนะ
น้ำแดงก็ลงเกิดมากูไม่เคยได้ยินเลย
เอา
โทษนะพี่ด้วยความเคารพ
ไอ้นั่นมัน
เพราะว่าเวลาเขาบอกว่าถ้าเกิดน้ำมันแดงเนี่ย
ผสมโซดากินได้ไหม เดี๋ยวดิ
เอ
เอ้ย
อ ดีป่ะ โอเคอ่ะ
พี่ตา
งั้นเรากลับ
ต้องลองแล้วมั้ง
เฮ้ย มันเหมือนจะคุซี่อ่ะมีที่พิงด้วยได้ยินนะเปล่า
ไม่ปกติเนี่ย มันไม่คนมันน้อยอย่างนี้แหละใช่ไหมหรือว่าแล้วแต่วัน
ใช่ใช่จริงๆมันไม่ค่อยมีคนสนใจนะเพราะว่าหนึ่งนะ
คนไม่ค่อยรู้มากกว่าใช่ไหม
จริงๆคนต่างถิ่นอาจจะไม่ค่อยรู้ด้วยส่วนหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วก็ อาจจะคนคิดว่ามันอยู่ใกล้อ่ะมันไปง่ายแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ย
โทษนะ มึงจับมันกูทำไมเนี่ย มึงจับมันกูทำไมเนี่ย
กูคิดถึงหนังที่ชอบ
ไอ้เหี้ยมึงมาจับกูไอ้เหี้ยมันบ้า ตกใจ
อ๋อคือคนพื้นที่เขาก็จะไม่มา
ไม่ค่อยรู้
จริงๆมาพี่แต่ว่ามันต้องร้อนจัดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเขามาเขาเจ็บคออย่างนี้ไหมพี่
เขาไม่น่าจะตะโกนคุยกันแบบนี้นะพี่
อ๋อเหรอ ก็ได้มาเซอร์ไพรส์คือมัน private ดีมันไม่มีคน ซึ่งก็หวังว่าหลังจากเราออกไปอ่ะคนจะมาเที่ยวเยอะขึ้นข้อดีของเสน่ห์บางอย่างมันก็คือว่าพอมันไม่มีคนมันก็เป็นข้อดีพอเราไปมันก็ได้บรรยากาศแบบนึง ก็เป็นแบบความบันเทิงแบบเรียบง่ายดีสำหรับกูชอบซึ่งเราเชื่อว่าถ้าใครอยากมาเดินตามไอ้รูทเนี้ยก็ว่าก็น่าจะอิน
อย่างนี้ก็เรียกธรรมชาติบำบัดปะวะ
ถ้ามึงใส่เพลงแบบ จิ้งจิ้งอย่างเงี้ย
วูบแรกก็เหมือนน้ำตกอะคือลงไปปุ๊บโอ้โหหนาวเพราะว่ามันเป็นน้ำที่ลงมาจากยอดเขาเนาะมันเย็นอะไรเงี้ยแต่พอแบบแช่ไปแช่ไปแล้ว แม่งสบาย มันมีความพิเศษบางอย่างเว้ย ตรงที่ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนด่านซ้ายเองเราคงรู้สึกเหมือนแบบ มีธรรมชาติโคตรใกล้เลยเนาะ สิ่งหนึ่งที่กูสัมผัสได้นะความเจริญเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันระหว่างในเมืองกับนอกเมือง แต่สิ่งหนึ่งที่กูรู้เลยว่าเขามีดีกว่าคนในเมืองอย่างเราๆคือคุณภาพชีวิตแม่งดีกว่าชัวร์ อาหารดี อากาศดีแล้วแม่งอยู่ใกล้กับคนที่รักมีชุมชนที่เข้มแข็งแล้วแบบอยู่ด้วยกัน ช่วยเหลือกันซึ่งแบบ แม่งก็ยังเป็นภาพที่แบบน่ารักอยู่อ่ะแล้วก็ อยากให้แม่งเป็นอย่างเงี้ย ภาพแบบนี้มันแข็งแรงแล้วมันชัดขึ้นได้ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องยกความดีความชอบให้กับ คนอย่างเบียร์ เนี่ยคุณอนุภาพ คนเจนใหม่ๆเจนหลังๆที่แบบโอเคไปเรียนหนังสือเสร็จมาเอาความรู้กลับมาพัฒนาบ้านดึงเอาเสน่ห์ของบ้านตัวเองของดีออกมา มาโชว์ให้โลกเห็นมาโชว์ให้คนเห็นแล้วก็แบบมีการท่องเที่ยวมี การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ผมว่าแม่ง ไม่ใช่อีสานอย่างที่เราคิดกันละ ต้องมาเอง
มาอีกพี่มาอีกนิดนึง
เอก
อีก อีก อีก
โอเค มาไว้ตา
กดแล้วดึงเหมือนเดิม
โอเค ไปแล้วนะ
เดิน
โอเค
ไอ้เหี้ยนี่มือไอ้เหี้ย
อ๋ออันนี้เดี๋ยว
ใช่โอ้ยนานนานีมือ เหี้ย
โทษ
เหี้ยสุดยอดเลย เหี้ยเต็มเลย
โอเค
โอ้ย
ตาถามบอกว่าเฮ้ยมาแคมปิ้งเนี่ย เขาคุยเรื่องอะไรกันวะ